สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 149 ลบ8บวก7เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 2 123 บวก75 ลบ6เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 3 188 ลบ7บวก8เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 4 139 ลบ8บวก16เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 5 183 บวก5 ลบ57เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 6 62 บวก136 ลบ8เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 7 199 ลบ25 ลบ13เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 8 176 ลบ15บวก8เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 134 บวก65 ลบ49เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ 10 26 บวก153 ลบ7เขียนคำตอบค่ะ มาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่ 1 ตอบ 148 ข้อที่ 2 ตอบ 192 ข้อที่ 3 ตอบ 189 ข้อที่ 4 ตอบ 147 ข้อที่ 5 ตอบ 131 ข้อที่ 6 ตอบ 190 ข้อที่ 7 ตอบ 161 ข้อที่ 8 ตอบ 169 ข้อที่ 9 ตอบ 150 ข้อที่ 10 ตอบ 172เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย น้องๆ สามารถฝึกฝนให้เก่งขึ้นเรื่อยๆได้ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามโจทย์ใหม่ๆ กับจินตคณิตของเรา แล้วพบกันใหม่ค่ะ